สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับช่องแม่น้องเกลชวนกินค่ะ เนื่องจากวันนี้นะคะฝนตกทั้งวันเลย ก็เลยคิดอะไรไม่ออกค่ะว่าจะทานอะไร ก็เลยเข้าเซเว่นค่ะ นี่ไปได้นี่มาค่ะ นิชชินรสไก่เผ็ดเกาหลีนะคะ อร่อยมากเลยนะคะ ตอนนี้มีโปรอยู่ด้วยค่ะ เพื่อนๆ ก็คือปกติราคาซองละ10 บาทนะคะ ตอนนี้ก็คือ ถามน้องพนักงานเซเว่นนะคะ ก็คือโปรนี้ถึงวันที่ 23 พฤศจิกายนเลยค่ะ ก็คือซื้อ 3 แถม 1 ค่ะ ลองดูนะคะ วิธีการปรุงก็ง่ายมากๆเลยค่ะ ต้มในน้ำร้อน 5 นาที แล้วก็รินน้ำออกค่ะ แล้วก็ปรุงรสเลยค่ะ วันนี้แคทก็มีเพิ่ม ทำไข่ดาวน้ำมาด้วย เพิ่มมาด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาทานกันเลยค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ อร่อยค่ะ พอเพิ่มไข่ดาวเข้ามานะคะ ก็อร่อยยิ่งขึ้นนะคะ ทำไม่ง่ายแล้ว ทำไม่ยากค่ะ แล้วก็อร่อยด้วย วันนี้ฝนตกทั้งวันเลยค่ะ ไม่รู้ว่าบ้านเพื่อนๆฝนตกกันไหมคะ พายุน่าจะเข้าถึงวันพรุ่งนี้เลย พอดีลูกหลับค่ะ ก็จัด นิชชินแห้งซะเลย นี่ค่ะ แพทมีไวควิก แบบน้ำมาด้วย หนาว ฝนตก แพทเป็นคนชื่นชอบการทานบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมากๆเลยค่ะ มีหลายรสชาติที่แคทชอบทานนะคะ อย่างไวไวควิก แคทก็จะชอบทานรสต้มยำกุ้งนะคะ แต่ว่ามันอร่อยค่ะ มันเข้มข้น แล้วก็อีกรสหนึ่งของไวไวควิกที่ชอบนะคะ ก็รสต้มโคล้งค่ะ เพื่อนๆชอบรสไหนกันบ้างคะ ควันออก อร่อยค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ เดี๋ยวแม่น้องเกลจะทานเผื่อนะคะเพื่อนๆ อร่อย ฝนตกแบบนี้เพื่อนๆทานอะไรกันคะ ถ้าฝนตกก็หนีไม่พ้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเลยค่ะ มาดูกันนะคะวันนี้แม่น้องเกลจะทานหมดไหม นี่นิชชินนี่ แม่น้องเกลต้มไป2ซองเลยนะคะว่าวันนี้ซื้อมา4ซอง ซื้อ3แถม1ค่ะ อยากให้เพื่อนๆได้ลองกันนะคะ อร่อยค่ะ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปของคนไทยนะคะ ก็อร่อยมากเลยค่ะ หลายรสชาติ เยอะแยะไปหมดเลือกทานได้หมดเลยค่ะ เดี๋ยววันไหนแม่น้องเกลจะมารีวิวบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปของคนไทยนะคะ พอดีลูกหลับค่ะ ก็เลยได้มาทำทานเนาะ เพื่อนๆอย่าลืมไปลองกันนะคะ อร่อยค่ะแคท confirm แม่น้องเกลชอบ มา เรามาต่อที่นิชชินแห้งรสไก่เผ็ดเกาหลีกันนะคะ เพื่อนๆที่ลงสมัครสิทธิ์คนละครึ่งไว้อย่าลืมมาใช้สิทธิ์กันนะคะ จากจังหวัดสระบุรีเนี่ยก็มีร้านค้าร้านอาหารที่ร่วมรายการเยอะมากเลยค่ะ ซึ่งแคทก็ตั้งใจไว้ว่านะคะ ว่าเดี๋ยวจะไปรีวิวร้านที่ ร่วมสิทธิ์คนละครึ่งของจังหวัดสระบุรีนะคะ เพื่อนๆในจังหวัดหรือพื้นที่ใกล้เคียงก็จะได้สามารถมาแวะมาใช้สิทธิ์กันได้ค่ะ ถ้าเอาจริงๆเนี่ยแค่ซองเดียวก็อิ่มแล้วนะคะ นี่ค่ะ กลัวไม่อิ่ม ก็เลยแวะซื้อครัวซองรสนมมาด้วยนะคะ กินเลยเลยกัน มาทานด้วยกันค่ะ หอมกลิ่นนมมากๆเลยค่ะ น้องเกลน่าจะชอบนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ซื้อมาไว้ให้ลูกสาวทานด้วยค่ะ จะอาหารถูกหรืออาหารแพงคนเราก็สามารถทานได้แค่อิ่มนะคะ ดูแล้ววันนี้แม่น้องเกลน่าจะทานไม่หมดค่ะ เดี๋ยวมาปิดท้ายคลิปด้วยครัวซองรสนมนี้แทนนะคะ เพื่อนๆชอบทานอะไรกันในเซเว่นคะที่เข้าไปเซเว่นทุกครั้งจะต้องแวะซื้อทุกครั้งเลย จริงๆตั้งใจ ขอโทษค่ะ จริงๆตั้งใจจะซื้อซูชิมาด้วยค่ะ ชอบกินซูชิในเซเว่นด้วยนะคะ แต่วันนี้รสชาติที่ชอบหมด ก็เลยไม่ได้ซื้อมา แต่แค่นี้ก็ยังทานไม่หมดแล้วค่ะ คำสุดท้ายแล้วค่ะ เอาละค่ะ วันนี้นะคะ ก่อนจากกันไปนะคะ ถ้าหากคำพูดไหนหรือการกระทำอะไรที่ไม่สุภาพก็ต้องขอโทษไปด้วยนะคะ ฝากช่องแม่น้องเกลชวนกินไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะคะ